5 4 3คิว
สวัสดีจ้า
ไม่
อ๋อคุณนึกว่าไลฟ์แล้วขอโทษ
อ่ะ5 4 3
สวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่ไม่มีชื่อรายการนะฮะก็เรามีความมุ่งมั่นว่าถ้าถึง 20,000 วิวเมื่อไหร่เราจะมีชื่อรายการให้นะครับยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับต้นครับผมแล้วก็
ไกด์ครับ
IDEAR ครับ
ต้นฮะ
แซ่บครับ
โอเค
ครับก็วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาทำการ reaction นะครับของkpop ในยุคช่วง Gen 2
ตื่นเต้นนะ
ถ้านึกถึง Gen 2 เรานึกถึงวงอะไรกันบ้างครับ
Girlsgeneration
คาร่า
โคมินิต
เชียร่า
แล้วมีแต่ girl group นะ
รู้เลยนะ
อาจจะนึกถึงวงอะไร
ฮะต้องนึกถึง Girlsgeneration อยู่แล้วเพลงยุค2
โอเค Gen 2นะ
วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาทำการ react เพลงของ Girlsgeneration ให้อะไรนะให้ใคร
ให้เราดูกันเองนะ
ให้ทุกคนเราเรื่องความหลัง
ใช่เพราะไม่ได้ดูมานานมากนะเรื่องของเรื่องนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าการกลับมาดู
ก็ไม่ต้องบอกอายุเนาะ นี่ทีมงานครับวันนี้มีอะไรให้ทำนะครับ
ก็เดี๋ยวมีฉลากครับอยู่ในมือคุณไกด์แล้ว
นี่
ไอเดียอะไร
เหรอ โอเค
ไอ้ตื่นเต้น
ไอ้ก็ระบอย
อ๋อโอเคเพลง
โอ้ย ไม่มีใครมา
ก็ตอนนี้ MV พร้อมแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะไปดูกันแล้วนะครับ กับเพลง Hoot นะครับลูกค้าของเจ้าลูกค้าไหนนะครับลูกค้า
อย่าเพิ่งขายของเลย
ก็ไปพบกับเพลง Hoot ของ Girlsgeneration นะครับทุกคนพร้อมแล้วครับไปเลย
ก่อนไหนอะ
อ่ะละใช่
ชีวอน
จีวอน
ชีวอน
จีวอนดี
สมัยเนี้ยไม่ได้
ป้าป่าแล้วป้าป่าแล้ว
ทัวร์ลงกูอีก
แล้วทัวร์ก็มาลงฉัน
ย้อนกลับไปดูไอ้เมื่อกี้นั้นแล้วทายเดากันว่าเป็นใครจำเป็นนาฬิกาและบัตรด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงเป็น
อันนี้เราจำได้ว่าตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร
จีวอนไง
ไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อไอยอนปะ
ซูยอง
ยูริ
เขา
ขายบ้านทุกตัว
เขาเฉลยแล้วซูยอง
คนละข้อมูลกันแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับโลกนะ
มันเหรอ
นี่
ทำไมชอบทำปากอย่างนี้
แต่เต้นเป็นนะเพลงเนี้ย
ทำไมเขาทำปากแบบ
อย่า
แต่สมัยนั้นว้าวกว่าชุดนี้นะชุดเมื่อกี้
ทุกคนคือโอเวอร์ไปเต้นใช่ไหม
เออต้องชุดนี้ต้องชุดนี้
ชุด นี้เลยจริงต้องชุดนี้เลย
แบบภาพจำ
แบบ
ไม่เลยชาละเต้น
เป็น reaction เต้น
ไป
ไป
ซาบู
แต่ก่อนรู้สึกว้าวมากเลยนะจะมีฉากแบบเนี่ย
จริง
มันดูยิ่งใหญ่
ทำไมอ่ะ
เออมันดูแบบแบบ
เหมือนคาสิโนอ่ะ
ไปหมดอ่ะ
ใช่ไหมมันคือเขาเรียกอะไรรูเล็ตรูเล็ต
เออมันเหมือนคาสิโน
แต่เพลงมันติดหูมากนะตอนนั้นมันฟังง่ายมาก
จริงจริง ท่าด้วยเหรอท่าแบบ
ใช่ใช่ ฟังดี
อุ้ย ไฮโยกูเพิ่งออก
อ่ะ
ลาเชล
แรงมากเต้นแรงมากเลย MV อะไรไม่เหมือนใน MV เลย
ลาเชียวมาแล้ว
แต่ยุคนี้สวยนะตรงเนี้ย ด้วยผมด้วยอะไรเงี้ย
นี่ มาแล้ว ถี่มาก
มันสวยจริง
เอลเอส สุด
ตั้งแต่นั้นเขาก็ผมสั้นมาตลอดเลยนะ ตั้งแต่ที่นี่มีคนบอกว่าเขาผมสั้นแล้วสวยเขาก็ผมสั้นมา
ไม่หยอกว่าหยอก
ตลอด
ไฮโลอยู่ไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยากร้องไห้
ยากไปยกมากี่
อุ้ยแขยอนมันเนี่ย
ตบมือ
หนึ่งพันด้วย
สามซีนท้วน
ร้องดังฟังชัดเต้นเต็มเลยเหรอคนเดียวอ่ะ กลางด้วยเนี่ย บังโดนบัง โดนบังอีก เนี่ยมาแล้ว L O E ใช่ไหม เย็น
โอ้ยอยู่หลังอ่ะ
มันเล่นกันกับภาพอยู่อะ
เยลาเชลไอทำเยอะขนาดนี้
เอาฟังทีก็ฟังเพลงนะ นึกถึงว่านี่อ่ะ
โตมาก
ฟังเพลงด้วยเหรอ
จะพร้อมกันไหมให้ทายเมื่อกี้
ไม่ได้ฟัง
มาคนละที่เลย
เอาจริงดูไม่ถึงตอนนี้นะ
เออ
ก็คือจบจบเลยเพราะเต้นเสร็จแล้ว
ไอ้ก่อนเราเอ้ยจบก็จบเลย
แล้วสรุปอันนี้เป็นใครอ่ะ
ซูยองเขาเฉลยมาแล้ว
ยูริ
เฮ้ย
แฮยอนใช่เหรอ
ไปกันใหญ่
เออ
แต่นี่ก็ว่าสูเพราะว่า
อ่าโอเค
ซูแต่เราเขาเฉลยมาแล้ว
จบเรียบร้อย
แล้ว
ยังไง
ก็ เดี๋ยวต้องขั้นแรกคือไม่ใช่ขั้นแรก คือเราต้องถามก่อนว่าปกติส่วนใหญ่ไกด์ main ใคร
อืม
เมนไฮโยยอนครับ
โอเคทุกคนก็จะเห็น react ใช่ไหมครับว่าทำไมถึงถามหาแต่ฮโยยอน
ไฮโยกูเพิ่งออกเลย
เฟ้นหาว่าเฟ้นหาดีกว่า
ก็เข้าใจว่า ไฮโยยอนไม่ค่อย ได้ airtime
เออ
อ่า
เท่าไหร่เราก็เชียร์เขามาตลอดอะไรอย่างนี้ด้วยความเป็น main dance
อันนี้เราจะสัมภาษณ์ไกด์เพราะว่าไกด์มาร่วม
เราชอบ
react กับเราครั้งแรกเราอยากถามว่าตอนที่ไกด์ดู Hoot ตอนนั้นอะสมัยนั้นครั้งแรกกับตอนเนี้ย มันต่างกันยังไงเรารู้สึกยังไงสมัยนั้นรู้สึกยังไงแล้วก็สมัยนี้รู้สึกยังไง
เพลง Hoot เหมือนจะ comeback ต่อจากจินนี่ไหม
เจอแท็กซี่ป่ะ
ฮะ
เอ้าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่
เอาเป็นว่าตอนที่เพลง Hoot ออกตอนนั้นละ
เราอยู่ละ
เราไม่รู้
เออ
เราไม่ได้
อ่า
ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นตาราง comeback หรืออะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ๋อแต่สมัยนั้นมันเซอร์ไพรส์เนาะอยู่ดีมันก็โผล่มา
เออเพลง อยู่ในโผล่มา feel นั้นมากกว่า
เออ มันก็เลยตื่นเต้นอยู่ดีก็โผล่รูปปล่อยรูปออกมา
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า เพลงก็ ติดหูแล้วก็เต้นตาม step เลยปกติก็ชอบอะไรเงี้ยแต่พอดูปัจจุบันนี้ก็ เพลง Girls' Gen ก็คือเพลง Girls' Gen ก็ยัง
เป็นกำแพงเป็นกำแพง
มันยังเหมือนเป็นเพลงของยุคนี้อยู่ก็ยังดูไม่ได้เก่ามากอะไรฮะแล้วก็ยังเห็นเปิดตามผับตามอะไรตลอดอะไรอย่างนี้
มันเป็นตำนานเนี่ย
สีลม ใครไปบ่อยก็จะ
ใช
ใช่ไหม่เอาต่อไปน้องอ้นคะ
เจอ ครับ
ที่ดูตอนสมัยนั้นกับสมัยนี้ตอนที่หัวโปกกับตอนเนี้ย ที่ยังหัวโปก
ก็ยังโปกอยู่เหมือนเดิมแต่ผมยาวลงมาอีกเซนนึง
ตอนนี้ก็หัวโปก
เซอร์ไพรส์นะแต่ก่อนเพราะว่าไอช่องทางในการติดตาม
รู้สึกยังไง
Girls' Gen มันไม่ได้มีมากไงเข้าใจไหม่
ใช
เป็นอะไรไหนใน YouTube soci.com อะไรอย่างงี้ปะแต่ก่อนอะสัก
YouTube เราใส่บีบีอย่างงี้
โซชิโซชิ
อย่างหนึ่งอะโซชี
<laughs> โซสิ
soci.com อะไรอย่างงี้
น่าจะเวลาสมสวยแล้ว
ขอโทษ
เราจะติดตามในแฟนเพจใดๆทั้งสิ้นแบบ
อ่า
อ่า
ติ่งอะไรเงี้ย นั่นแหละก็คือก็แอบเซอร์ไพรส์อยู่ตอนนั้น
อ่า
แล้วก็เดาไม่ถูกเหมือน
ทำไมต้องแอบ
แล้วก็แอบแม่
กันฮะ
ทำไมต้องแอบ
เต้น
ก็แอบเซอร์ไพรส์แอบพ่อเพราะไม่รู้ว่า
ต้องแอบดูด้วย
Girls' Gen อะแต่ก่อน
เอาแล้วปัจจุบันรู้สึกยังไงพอกลับมาดูแล้วตอนนี้
ก็คิดถึงนะเพราะเหมือนแบบ MV Girls' Gen
อืม
หลังจากที่แบบหมดยุคเขาเราก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช่แล้วเดือนหน้าเขาก็จะ comeback แล้วด้วย
ก็จะได้ยินแต่
ใช่
ฝากด้วยนะครับ comeback เดือนสิงหาอ่ะ
ถ้าคลิปนี้ on เดือนนี้แล้ว เดือนหน้า comeback โอเค
อันเดือนหน้าก็
ต่อไปมาที่ CHAP ครับ
ก็ถ้าสมัยนั้นก็อยู่ดีก็แบบอย่างที่ทุกคนพูดเลยก็คือ มันก็อยู่ดีเพลงก็ขึ้นมาแล้วก็แบบอ่ะฟังแล้วก็รู้สึกว่า มันว้าวมากเพราะว่ามันก็จะเป็นเพลงที่ติดหูอยู่แล้วเนาะ
ก็เลยไปเต้นในห้องน้ำ
ของ เกิดเจน
แต่ก่อนมัน mass ไม่กี่วงด้วยไงประเด็นอะ
ใช่
พวกแบบ girl group อะไรอย่างเงี้ย mass ไม่กี่วง
อ่า ซึ่งถ้าให้ฟังสมัยนี้ใช่ไหมถ้าสมัยเนี้ย
อ่า
ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าฟังยังไงก็ไม่เบื่อมันร้องตามได้มันแบบทำนองหรือคำพูดที่แบบใช่ความเป็นเกิดจริงก็คือทำเพลงมาให้ผู้คนร้องตามได้ง่ายๆประมาณ
โอเคต่อไปคนสุดท้าย IDEAR ครับ
ถ้าเกิดตอนที่ดูครั้งแรกคือจำได้เลยว่าแบบ มันดูในห้องคอมโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเฮ้ยรู้สึกแบบชอบมากเพราะแบบว่า
ก็คือไม่เรียน
เออ
เรียน
<laughs> กูรู้เลย
คือไม่เรียน
Excel
ดูในห้องคอมใช่
คือไม่เรียน
ลืมไปหมดก่อนหายไปก่อน
ใช่จริงรู้สึกแบบ
พับ Excel ก่อน
Excel พาไปเรื่องก่อน
แล้วครูเดินผ่านมา
เออ
แล้วแต่ก่อนอะเออมันไม่ได้แบบไวเหมือนเดี๋ยวนี้ด้วยแก
เออใช่ก็แบบเฮ้ย
อ่าใช่
ต้องรอหมุน
จริงจริง
รอหมุน
คือแบบตอนนั้นชอบมากเขาแบบจำท่าเต้นได้เลยท่าเต้นไอ้ยิงธนูอะ ซอบอคือแบบเฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันเท่อะมันดีมันแบบว่ามัน
อ่า
catchy มันน่าแบบว่าน่าจดจำมากเลยที่แบบ ก็จะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าแบบมันยังเต้นกันมาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยทุกคนที่แบบเคยฟังมาก่อนหรือเคยดูมาก่อนก็ยังแบบเฮ้ยยังเต้นได้อะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบ
ใช่
มันเรียกว่าแบบมันเหมือนเป็นตำนานอะมันแบบ
ถ้าสำหรับตัวต้นเองนะครับต้นรู้สึกว่าตอนที่ดูตอนนั้นอ่ะคือต้องยอมรับว่า costume มันว้าวมาก
อ่า
จริงๆเพราะว่ามันไม่เคยมีใครทำคอนเซ็ปต์นั้นแล้วที่ตอนปล่อยรูปออกมาเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ย
ถูก
background
มันจะไปแนวทางไหนวะเพลงคือเดาไม่ออกแล้ว teaser ปล่อยมาก็แบบ นิดนึงอ่ะตอนนั้นคือใจจะขาดอ่ะเพราะว่ามันปล่อยมานิดเดียวจริงแล้วแบบมองแนวทางแบบไม่ออกแต่ข้อดีของ
อ่า
Girls' Gen คือ ชุดเป็นเอกลักษณ์
อืมฮึ
เพลงก็เป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์
ท่าด้วย
ท่าเต้นก็เป็นเอกลักษณ์ซึ่งต้นมองว่าติดหูไม่มีใครแบบเลียนแบบได้ในเอกลักษณ์ของเขาอะไรเงี้ย
และติดหู อ่าฮะ
คือตอนดูสมัยก่อนก็คือว้าวแล้วแต่ตอนนี้มาดูสมัยนี้มันเป็นเรื่องของความคิดถึง
เออใช่
มากมากกว่า
ใช่ใช่
เนื่องจากวันนี้เราทำเพื่อเพราะเราทำเพราะเราคิดถึง Girls' Gen วันนี้เราก็เลยจะมาเล่นเกมให้ทุกคนด้วยฮะ
อ่า อ่า
มีเกมด้วยเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้
เซอร์ไพรส์มาก
ต้นไกด์แล้วก็น้องอ้นแล้วก็น้อง IDEAR แล้วก็แชมป์นะครับก็จะมาเล่นเกมให้ดูนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามนะ
เล่นเกมให้ดู เออได้
อย่าเพิ่ง
ตาม
เดี๋ยวเล่น
กดข้าม
ต่อก่อนมีเรื่องเอา
ให้ดูนะ
เราอยากให้คนดูรู้สึกสนุกไปกับเราไง
เยอะ
ใช่คือ
จะได้ด่าแล้วว่า
อันนี้เราไม่รู้เลยนะว่าเกมเขาเตรียมอะไรมาทางทีมงานเตรียมให้
ไม่มีใครรู้
คนดูเขาจะได้จอยกับเราไอ้นี่มันโง่จังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
โอเคครับยังไงก็ ไปพบกับเราในเกมถัดไปครับ next ก็มาเข้าสู่ช่วงทายเกมกับเราทายอะไรว่าทายเกม
เล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกม โอเคครับก็จะเป็นช่วงเล่นเกมนะครับของทางช่องเรานะครับลูกค้าก็ไอ้ลูกค้าแยะ
ไม่มีลูกค้าที่ไหนทั้งนั้น
ทุกๆคน
มีแต่คนดูและทุกๆคน
อย่าลืมเข้าไปดูใน IG Cloth Lab นะคะ
เพราะแรมขายเสื้อผ้านะคะ
ขายเสื้อผ้านะคะแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงชอบติดคำว่าลูกค้านะคะ
ลูกค้า ไลฟ์ประมาณ 2 ทุ่ม
โอเค
เอาใหม่โอเคเอาใหม่นะตั้งสติโอเคไม่ถึงกูอะ โอเคครับก็เข้าสู่ช่วงเกมของรายการของเรานะครับถึงจะยังไม่มีชื่อรายการก็ตามนะครับแต่ก็อยากให้ทุกๆคนสนุกไปพร้อมๆกับเรานะครับโอเค3
อ่า
2 1
ช้าช้าปั่นเลยจิ้งหรีด
อ๋อคืออะไร
ก็เกมของเราก็คือจะกติกาง่ายๆเลยครับก็จะมาทายเพลงกัน ถ้าใครรู้เพลงไหนแล้วก็ไปกดที่กระดิ่ง แล้วก็คือถ้าใครแพ้ก็จะปั่นจิ้งหรีดนะฮะ กี่รอบนะทีมงาน
เอาสัก10 รอบครับ
มึงอ้วกตายกันพอดี
เอาให้อ้วกตาย
เล่นกูแล้ว10 รอบ กูเดินยังเหนื่อยเลย
ศักดิ์ศรีเจน2ฮะ
อ่า
แบบคำด้วยศักดิ์ศรีเจน2นะโอเคพร้อมครับ
ว้ายตื่นเต้น
ทายชื่อเพลงใช่ปะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อม
เพลงนะ4 3
โก้
อ้นครับอ้นมา ร้องสิร้อง
ร้องเลยร้องไม่ได้
5 4 3
ชินจามีมีดิ I love you เกได้ไงไม่เจอกันมาเจอกันตี โอ้โอ้มิสเตอร์มิสเตอร์
เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือ
แม่งเลย
พร้อมนะครับ5 4 3
เร็วเร็ว
มึงยากไม่รู้
ชอลอ เดี๋ยว
เพลงอะไรวะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นเพลง
มันติดอยู่ในหัวเดี๋ยวแล้ว ขอฟังก่อนนะ
ไม่รู้จริงๆอ่ะมันเพลงในบ้านจริงๆเหรอ
อะไรวะนึกชื่อไม่ออก
นึกไม่ออกอ่ะไม่รู้
ได้ไหม
ไม่ได้
อย่าเพิ่งนะขอฟังก่อนบามเซ่
ไม่รู้
เอาไงดี
เฮ้ย
โอ้ กูดบายเกอร์เจน
เก่งว่ะ โอ้โห น้องจะถึงท่อนฮุกแล้วไม่รู้
โอ้ย
อ่ะฮะ
กูเกลียดใครพี่ว่ะ
เฟิร์ส อ่ะฮะ อูวะเอาอูวะเอาเย่
ไป
ตอบ
จี
โอเค
ถูกไหม
ไปถูกไม่รู้ไงแล้ว
คนเร็วมากอ่ะ
เออไม่ทันจริงๆอ่ะ
มา
เรียน
หมด กูเกลียดที่ร้องต่อเลยอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยมือหลุดมือหลุดจากหู
อ้าว Lionheart Lionheart
ได้เขากดใหม่แล้วได้
ไม่กดได้แล้วไง
กดใหม่รอบนึงแล้ว ตอบเลย
Lionheart
โอเค
เอามา2 คะแนนแล้วนะ
ติดตื้อแล้วนะ
เอาไว้เลยไหมเข่าท่อถลอก
มือหลุดมือ
IDEAR ได้ IDEAR ได้ IDEAR ได้ มา
ตัวปลาเฮ้เฮ้
เวอร์ชันไหน
เกาหลีสิ รันในเวลานะครับ
กูมาทำอะไรที่
นี่ไงทรมาน
พร้อมนะครับ
เฮ้ย อูลาล่า
ถูกต้องครับ
เย้ย
คนแก อัลบั้มแรกปะนี่
อูลาล่า
อัลบั้มแรกปะ
ใช่ใช่
조차 안에 맞점만 그랜 주던 되지만 The Boy
3คะแนนคุณต้น
โอ้ย
อุบัติเหตุ
เจ๊มึงออกไปเมื่อกี้
ไม่ถึงเลย
มันเด้งกูออก
คุณไกลได้2คะแนน
ใครได้หนึ่งพูดมา
ข้อหนึ่ง
เออดีนะกูยังดีใจ
อันนี้ศูนย์เหรอ
นี่ที่สุด
เฮ้ยศูนย์เหรอ
เจอกัน
ศูนย์เหรอ
จิ้งหรีดเหรอ
พร้อมนะครับ
ไว้ Generation Dancing Queen
เอาเดลี่ควีน
บาปไม่ใช่ที่กู
อะไรวะเท่า
โอ้ยขอสักหนึ่งคะแนนได้
ใครอ่ะ
นี่
โชว์โชว์โชว์
อัลบั้มอะไร
อัลบั้มโอ้ มีแต่
อัลบั้ม repackage ของโอชื่ออะไร
อ๋อชื่อ Run Devil Run ไง
เขาว่า
เดียมัม
โคตรแม่ โคตรแม่ โคตรแม่
แม่เหรอ
เดียมัมโคตรแม่ที่รัก
จำมันชื่อเพลงไม่ได้
เจอคิสซียูเบ
คิดอยู่
คือ
ชัดฟิล
อะไรฉันต้อง
อะไรวะ
จำชื่อเพลงไม่ได้เฉย
ทำไง
กูจะเห็นชื่อเพลงแล้ว
กูเห็นชื่อเพลงแล้ว
ภาษาญี่ปุ่นคุณเหรอ
แชมป์อยากพยายาม
ไทยมาชิน
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ติดลบติดลบเลย
ไม่เหรอ
เดวายปะ
ถูกต้อง
ดูได้ยังไงเนี่ย
ก็เดาเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวต้นจะสรุปคะแนนให้ฟังนะครับก็สำหรับรอบเกมของวันนี้
ขึ้นตารางไหม
ขึ้นช้า
อยากขึ้นสงสาร ไม่ต้องไปทำตารางอีก
ก็ที่หนึ่งนะครับ5คะแนนก็คือได้แก่น้องอ้นครับ
จริงเหรอบ้า
แต่ว่า ชนะไปก็ไม่มีรางวัลให้ครับ
อ้าวแม่เดี๋ยวตกลงกันไว้ไงหมู หลอกลวง
โอเคก็ที่2จะเป็นไกด์ครับ และที่3จะเป็นน้อง IDEAR ครับ แล้วก็ที่4คือฉันเอง
และที่โล เก่งมากโอ้โห
เสียเปรียบอ่ะ
อย่านะเดี๋ยวคลิปหน้ามันแค้น
ต้นคลิปตาเป็นประกาย เหมือนรู้จักอย่างดี เหมือนรู้จักอย่างดี
ช่วงนี้ขาไม่ค่อยดีอ่ะ
มารยา
มารยา
แพทย์สยาม
นี่ยังไม่ถึงรอบนึงเลย เอาเลยไหม
อ้าวเดี๋ยวให้มันตก
พอแล้วพอแล้ว
อ่า
โอ้จะเป็นลม
ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม
ลาจูดีวูดเด
ครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าพวกเราจะมีเกมอะไรมาให้ทุกคนร่วมสนุกไปกับเราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์แต่ว่าถ้าดังขึ้นมาเดี๋ยวจะไปเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ
เตรียมจด
เกียนอ่ะ
ครับก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทนดูแล้วก็ถ้ายอดวิวถึง 20,000 เราจะมีชื่อรายการแต่เราจะไม่มีนะครับ
ดูว่าอยู่ตอนนี้
สำหรับใครที่อยากให้เรา react มิวสิกวิดีโอของวงไหนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นเพลงไทยเป็นเพลงฝรั่งสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับลูกค้าเยอะ
ลูกค้าตามด้วย
ได้แต่เราแปลไม่ออกนะ ตาเลียงอะ
ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะพยายามหาเวลามา reaction ให้นะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดไปยังไงก็ต้องขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับกับ GUIDE IDEAR CHAP แล้วก็อ้นแล้วก็ต้นนะครับ บ๊ายบาย
นี่ไงชื่อรายการ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ